อ๋อ เด็กก็มาพอดีครับ นี้ หลังจากพักเที่ยงครับ ตัวนี้ฉาบอุดเนาะโอ้นี่ฉาบนี่เนาะแตงนี่เนาะ อุปกรณ์ เป็นไงลุง ได้ที่แล้วบ่
ตัวรางตัดออกซ้ำไหน
สุขภัณฑ์นี่ก็น่าสีแล้วแล้วล่ะมาแล้ว เราที่ไหน โอ้โหอุทุมพรเลยเหรอ บรรยากาศนะครับ
เนี่ยครับ
กำลังติด สุขภัณฑ์ครับ ก๊อกน้ำ ระบบ ท่อน้ำทิ้งครับ ไม่ฟ้าเนาะ ไล่มาได้ท่อ ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วท่านเนาะ
ครับครับครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างก็ใกล้
น้ำมาได้
น้ำแตก
ดีดีเซ็ตดีดี เอาท่าสร้างเสร็จ เที่ยอย่างนี้ได้นี่
ครับโอเคครับ
นี่วัดบ้านห้วยไม้เฮ้างามเลย งาม
ตอนนี้ก็ใกล้จะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเร่งแล้วล่ะ
ใกล้แล้วครับเร่งแล้วครับ
เอา พอกันซ้ำนี่ครับ โอเคครับปรับพื้นที่แล้วนะครับ สุดยอดครับ เอา มาซาเนี่ย ถือว่า ตอนนี้กำลังเคลียร์งานนะครับ งานก็เริ่มจะใกล้จะเสร็จแล้ว ครับตอนนี้ก็ ทำเป็นรั้ว รั้วระแนงครับโอเคเสริมอย่างนั้นแหละถูกต้องเลยหน่วยพุ่ง เพื่อความแข็งแรง พรุ่งนี้เราก็จะได้ น่าจะเสร็จวันนี้พรุ่งนี้น่าจะได้ยิงเหล็กระแนงเนาะ วันนี้คงไม่ทัน